กันเลยจ้ะจะทำบุญถวาย สายทานศรัทธาสาธุ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่นะคะ กับช่อง Walk by Pinnee วันนี้พากลับมานนทบุรีบ้านเรา มาลุยไทรน้อย โอ้โหตอนนี้ที่มาถึงนะคะ 6:30มาวัดคลองตาคล้าย ใกล้ๆกับวัดไทรน้อย วัดไทรใหญ่ ใกล้ๆกับวัดไทรน้อยดิใช่ ขับรถมาทางเส้นไทรน้อยบางกรวยไทรน้อยก็มาได้เรื่อยๆนะคะ ใครอยู่ละแวกนี้โซนนี้แวะมาได้ ที่จอดรถมีเขาไถ พื้นที่รอให้จอดรถเพียบ ห้องน้ำปรับปรุงใหม่สวย ว่านี่ซูชิจอมพลัง ว่าเคยซื้อไงนะ เอาปะเอาเลยปะ เอาเหรอ ไปงานมี นี่ครับ ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี ปิดทองหลวงพ่อบัวขาว วัดคลองตาคล้ายไทรน้อยอำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี งานมีแค่3 วันเองเหรอ20 21 22 23 21 มี4 วันน่ะ อุ้ยใครไม่ทันนะรีบมาเลย นี่หรือเปล่า นี่เขาซ้อมเวทีกันอยู่หรือเปล่า วัดนี้ไม่เคยพามาแล้วนะเมื่อปีที่แล้ว ปีที่แล้วเขาจะมีประมาณปลายเดือนกุมภาแต่อันนี้เขาก็เดือนกุมภามีเดือนเดียวกันนี่แหละ มีเร็วขึ้นกว่านิดนึงก็เลยเพิ่งมา นี่ครับอุ้ยทำไมตรงนี้คนเยอะแล้วเนี่ย อ๋อได้เขาซ้อมอ่ะว่าน นี่ซ้อม เออ ดูไปที ฮะ หมวก50 บาท เอ้ยสวยจ้ะ โอ้ยหมวก50 บาทเอง วัดมีจัดงานซ้ายขวาเลยนะ ดูคนเยอะขึ้นแล้วนะเนี่ย ตอนที่มาเนี่ย แต่บางทีบางวัดเนี่ยเขาต้องรอสักดึกหน่อยถึงคนจะเยอะ แล้วก็พื้นเขาเป็นปูน แต่ว่าก็มีเศษฝุ่นหน่อยๆ ช่วงนี้ก็เดินก็ระมัดระวังด้วยนะคะ รวมถึงเป็นไข้หวัดใหญ่ด้วยที่กำลังระบาดก็ระวังกันนิดนึง อันนั้นอะไรแตงโมปั่นสีแดงๆ
ที่นี่ตรงนี้ราคาเริ่มต้นเพียงชุดละ39 บาท
วัดใหญ่นะที่เป็นเคยพามารอบที่แล้วอะ
ทั้งครอบครัว
วัดใหญ่ก็เดินง่าย โอ้ได้กลิ่นทุเรียน ฉุยเลยกลิ่นทุเรียนหอมฉุย โอ้ตรงนี้เป็นที่นั่งทานค่ะ มีขนมจีน มีหมูกระทะ เออ ขวามือวินตอนนี้ก็เป็นส้มตำ ส้มตำลืมหัว ไม่กินหรอกเดี๋ยวลืม นี่เดินเข้ามาจากทางเข้านะเดินเข้ามาแรกเรื่อยๆเลย อ๋อ เดินเข้ามาถึงโซนนี้ก็คือด้านซ้ายมือวินก็ยังเกาะการขายไปเรื่อยๆ เขาจะได้เดินไปตรงนั้นทำบุญเปล่า เขาจะนั่งทานมีมา ตรงนั้นมีเป็นบ้านบอล บ้านลมกับบ้านบอลค่ะ เราเดินกลับไปทางนี้ต่อก่อน หมูเด้ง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  เพราะที่จริงอะทางเขาเมื่อกี้เว้นถ้าเห็นนะช่องขวามือบินนะมันเหมือนให้เว้นได้สองทาง คือจะเดินจากตรงนี้เข้าไปในทางที่ตรงไปทางข้างหน้านะคะ หรือว่าจะเดินเข้าไปที่เล่นบ้านบอลบ้านลมได้เลย ตอนนี้ก็เดินทะลุมาจากข้างหน้าเมื่อกี้ได้ อ้าวเมื่อวาน บินเพิ่งไปวัดอะไรวะ เมื่อวานไปวัดโปรดเกศที่ปากเกร็ดมาค่ะวันนี้เจอน้องเขาที่นี่อีกแล้ว คนเริ่มทยอยเดินแล้วนะ ทางวัดจะใหญ่แล้วก็เดินง่ายด้วยนะ ดูสามารถที่จะมีบ้านลมอ่ะได้หลายหลังอ่ะ โอ้เขาเอาไว้ตอบรับ ผู้บริโภคมาก กำลังเดินหาความตื่นเต้นนะว่า เนี่ยขนมเบื้องน้อยเหนื่อย อันนี้รู้จักกันสนิทกันเจอกันบ่อยอ้วนน้อยเหนื่อย <laughs> เออ ว่าแล้วตรงนั้นม้าหมุนเด็กอะเขาเอาไอ้ระยิบระยับมาผูก ก็ยังชั่ว อ๋อหอมมาก นี่ไงมาลองที่เจอเป็นขนมอบอ่ะอ้วนเหมือนในทาร์ตไข่พระนครอ่ะ ใช่ข้าวต้มกับข้าวหลามน่ารักอ่ะข้าวต้มข้าวหลาม ถั่วต้มข้าวหลามมาข้าวต้มข้าวหลามงงเขาเดินไปทางไหนอ่ะก็เดินไปตรงมาเรื่อยๆเหรอ <laughs> จะบอกอะไรให้วัดเนี่ยไม่ก็เคยไปออกแผงนะหลายปีแล้ว6 ปีแล้วมั้ง แล้วก็มาขายตอนนั้นมาออกแล้วก็ฝนตกขายไม่ดีเลยตั้งแต่เมื่อ6 ปีที่แล้วเนาะ ก่อนโควิดอีก แล้วตอนนี้เราไม่ได้ออกงานหลังเลิกงานแล้วนะออกแผงอะ เราก็เบรกไปไหนจะเศรษฐกิจตั้งแต่โควิดมาก็คือเบรกเลยค่ะ ตรงนี้เป็นศาลาเหมือนโบสถ์ริมน้ำนะโอ้นะโบสถ์กลางน้ำ เออใช่คือเข้าไปกราบสักการะได้นะคะ วัดก็คือวัดใหญ่นะเดินนี่เดินมายังไม่อยู่เลยนะ อะไรอ่ะ นี่ช็อกโกแลตแฟนซีอันนี้แปลกอ้วนช็อกโกแลตแฟนซีไม่เคยเห็นเออ ที่นี่เหรอวัดสายตาเหรอแว่นตาเฉยๆยังไม่มีวัดสายตาเออ ไหน อ๋อเออ จริงๆบอกให้ตุ๊กมาวัดได้นะพูดถึงเออ
ไกลมันไปโลก
ไม่ใช่หมายถึงยกตัวอย่างงานที่มีครบอ่ะมีทั้งวัดสายตาด้วยมีแว่นตาด้วยอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหหอยแมงภู่เห็นตัวใหญ่เลยเนาะ อ๋อตรงนี้ที่เดินออกไปก็สุดออกไปทางหลังเลยป่ะ ตรงนี้มีคนนะ อันนี้กำลังพูดเทียบกับงานเมื่อปีที่แล้วอยู่นะ คือมาก็ต้องมาใช้เวลาเนี่ยอันนี้ตกกุ้งอ้วน เนี่ยตกกุ้งเป็นกุ้ง
ต้อนรับเข้าสู่
เคฟิชเออมีสีส้มสีบลูสีเหลือง
บุญ ของตาไทย ได้มาร่วมบุญตอนนู้นเปิดแล้วฝั่งนู้น
อ๋อนี่ไงเขาก็ทำเขาก็มีทุกซอกทุกมุมของเขานะ
ขายรางวัลแล้ว
เดินไม่ได้อันนี้ริมน้ำตรงนี้ริมน้ำนะอ้วน
โหอะไรรางวัลขาย20 บาท รีบไปดูนะทางโน้น
ถนนไม่ใช่เหรอ
น้ำเป็นน้ำ
ใครอยากได้ใครอยากมีไปทางโน้น
เออ
นะส่วนท่านใดยังไม่ได้ทำบุญก็
เนี่ย เดินมานี่ยังไม่หยุดเลยนะคลิปอะ
อนุโมทนา
เดินมายาวอยู่
คนที่ได้มาร่วมบุญได้มาสร้างกุศลกับทางวัด
ที่ 23 ก็หล่อพระ
นะก็ต้องขออนุโมทนา
อ๋อ23หล่อพระตรงนี้
ใช่
สาธุกับทุกท่านยินดีต้อนรับครับนะครอบครัว
ใช่หลวงพ่อบัวขาวอ่ะอันตรงนี้เข้าไปทำบุญได้นะคะตรงนี้
ที่เดินทางมาถึงใหม่สวัสดียินดีต้อนรับจ้ะ
น่ะที่หล่อพระ
นี่ไง
เชิญเลยครับบูชาดอกไม้ด้านนี้ครับคุณพี่เรียนเชิญจากคณะคุณครูนะ
วัดที่เขามีจับฉลากนี่ถึงจะสนุกเนาะ นี่ไงเขาเดินเข้าไป
นี่ขอบคุณคุณครูด้วย
ดันเข้ามาจนสุดเลยอ่ะที่เป็นจุดที่จับฉลากลุ้นรางวัล
นะปกติทำหน้าที่คุณครูแต่วันนี้คุณครูด้วย
เลขแรกนะครับสำหรับผู้โชคดีเลขที่ออกได้แก่หมายเลข2 ตัวครับเลข 2ตัวนะครับ
นะมาร่วมด้วยช่วยหลวงพ่อครับนะก็ต้องขออนุโมทนาสาธุ นะสายฐานศรัทธาสาธุชนหรือท่านใดยังไม่ได้ติดผ้าป่ามาหรือยัง
เป็นเลข 1นำหน้านะครับเลข1 เล
มีพระพาลอยฟ้า
ด้านนี้จ้ะ นะอนุโมทนาสาธุกับพี่สาวพี่ใจหรือทำบุญถวาย
แล้วก็มีนี่ค่ะ
รางวัลข้างเคียง 1
สังฆทานเชิญ
มีดอกไม้ธูป
ด้านนี้ครับ
2 1 2กับ1
เทียน
หรือท่านใดจะเป็น
หรือเราจะเข้า
4 1 2 กับ1
เจ้าภาพหล่อ
โบสถ์
4 รางวัลปลอบ
พระเดี๋ยวมาเขียนชื่อ
ไหว้พระเวท
ใจ
นามสกุลตรงนี้จ้ะนะครับ
เมื่อกี้แวะไปตรงจุดที่เขาเล่นบิงโกแล้วก็จุดที่ทำบุญแล้วเราเดินย้อนออกมา
หลวงพ่อให้1 เหรียญอ่ะนี่
อ๋อคลองตะไคร้
ทำบุญ100 บาท
เมื่อกี้ที่บอกว่าอยู่ริมคลองก็คือคลองตะไคร้
โบคาและมามีสังโฆโภคา
เขาชื่ออยู่แล้วอยากจะสงสัยอีกเนาะ
มั่งมีสีสุขนะนะโม
ไอ้คลอง
ชื่อวัด
อายะอร่อย
ใช้คลองสัญจรไงหน้าวัดก็เลยหันไปทางนี้
เอ อ เออใช่ แล้วพอยุคสมัยเปลี่ยนไปเขาก็เลยมีถนน
ใช่ก็เลยงงว่าทำไมวัดอยู่หน้าวัดอยู่ฝั่งนี้
อืม ใช่ ตอนเดินออกมานี่คนเยอะอ่ะอ้วน
กลายเป็นตรงนู้นเป็นท้ายวัด
โอ้ตอนนี้โอ้ยเยอะคนเยอะโอ้
คนเยอะอยู่แล้ว
เพราะว่ามาจากหลายสายนะมาบางเลนก็ได้ มาทางไซม้าก็ได้มาทาง ศาลายาก็มาเที่ยวได้นะแถวเนี้ยถ้าไม่นับคนไทรน้อยนะ คนไทรน้อยเองเลยอ่ะเขาก็ทะลุมาได้หลายทางไทรน้อยวิ่งมา จากลาดบัวหลวงเลยก็ได้ไทรน้อยอ่ะ เห็นคนความคนและตอนนี้ความคนเยอะ แต่ความคนซื้อเดี๋ยวก่อน ไปที่นี่ผม20 บาทยังสวยอ่ะวันนี้นี่ผม20 บาทยังสวยอ่ะโอ้ ช็อกโกแลตไอเดียนี้ work มากเก๋อันนี้ไม่เคยเห็น อันนี้เขาวัดสายตา วัดสายตาบอก อุ๊ยถามดีเมื่อกี้เดินผ่านมา พนักงานที่วัดสายตาถามดีมาก นี่กำลัง พาสำรวจ survey ก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ฉีกเข้ามาทางท้ายวัดท้ายวัดก็คือหน้าวัดเดิมที่ติดกับคลองตาคล้าย ฉีกมาทางนี้เดี๋ยวจะเดินกลับออกไปทางนู้น จริงวัดด้วยการจัด location เขาเดินให้เดินนะเราก็เดินอ้อมเดินกลับเดินไปอย่างเงี้ยได้ไม่ยากไม่วุ่นวาย ง่ายต่อการตัดสินใจในการเดิน นะคะเห็นไหมคืองานก็ได้จัดก็ดีก็ work อะ แต่ว่าคนอะยังเหมือนต้องแบบ ทุกวันนี้มีนะแต่เขาไม่ค่อยกล้าจับจ่ายใช้สอยอะเด็ก ปะปุ แล้วตอนนี้มีแมลงอะไรก็ไม่รู้แล้วที่ว่าฝนจะตกก็ไม่เห็นตก ที่ไหนใครตกเม้นใต้คลิปได้ อันนี้พี่ก็งงนนทบุรีมันไม่ตก เราจะกลายเป็นเอาอ้าวแล้วก็เดินแล้วก็มีแมลง เดี๋ยวโหนั่งตักปลากันนะสนุกเลย หมูแดงหมูแดง อะไรบินเนี่ยผ่านหน้าผ่านตาอยู่เนี่ย จะเดินย้อนกลับไปทางเดิมแล้วทางที่เราจอดรถหน้าวัดเข้ามาแล้วนะคะ วิ่งมาจากเส้นบางกรวยไทรน้อยนะคะพอเจอเกตถ้ามาจาก โลตัสนะคะแมคโครอ่ะ เห็นวัดไทรน้อยก็ เตรียมตัวกลับรถเลยแล้วก็มาเลี้ยวเข้าซอยนิดหน่อยไม่ลึก มาได้เอาใจหาย ตอนนี้ปัญหาของบินก็คือมันมีแมลงแมงเม่าเปล่า บินเข้าตา
ต้นตำรับเจ้าตำราของจริงมาแล้วที่หัว
เดินได้เดินยาวเดินนานๆเดินเรื่อยๆ
เราก็จัดให้ได้ตามที่ท่านต้องการ รับประกันความอร่อยน้องดาวหมูกระทะชื่อนี้ที่คุณต้องลอง
ถึงอยู่แหละตอนนี้ ขนมปังแลบลิ้นครูต้อย อร่อยนะขนมปังครูต้อยโอ้ยน้องหมาน่ารัก เดินออกมาก็สุดแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้พามาวันแรกงานมีแค่4วัน20 21 22 23เราแวกนี้เชิญได้ค่ะเรามาช่วยกันใกล้จะสิ้นเดือนแล้วด้วยแต่มันจังหวะก่อนด้วยก่อนเงินเดือนจะออก เพราะถ้าคนทั่วไปเดี๋ยวนี้เขาก็จะออกแบบ25เนาะ ถ้าไม่นับสิ้นเดือนนะ มันก็เลยจะบอกว่า ตึงๆกันนิดนึงคนอาจจะมาถึงแล้วก็กำลังซื้อเขาอาจจะไม่ได้ว่าต้องซื้อทุกอย่างอะ แต่ว่าใครก็มาช่วยได้นะคะช่วยให้เศรษฐกิจมันรันไปเรื่อยๆวันนี้บินจะกลับแล้วนะเพราะว่ามันรำคาญอะว่ารำคาญแมงเม่าอะไรมันบินเข้าหน้าตลอดเลย
ไม่ต้องไปยืนในไฟ
<laughs> เพราะว่าวันนี้พามาอัปเดตนะคะว่าคลองตาคล้ายกลับมาอีกครั้งปีนี้มาปีที่2แล้วว่างานวัดเขาก็ยังโอเคนะเดินได้คนเยอะของกินเยอะแยะเลย ใครอยู่แล้วบ้านนี้เรียนเชิญได้นะคะ วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบายนะคะ